สวัสดีทุกคน นี่เราก็มาเล่นเกม House Flipper 2 ซึ่งตอนนี้ไอเกมนี้มันก็ให้เล่นฟรี สาม วันนะ แล้วก็เลยมาลองเล่นดูเพราะว่าเราเองก็อยากจะได้เกมนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ลองมาลดราคานะ แต่ในเมื่อมันให้เล่นฟรี สาม วันแล้วก็ ก็มาลองเล่นดูก่อน แล้วก็ได้ปรับ ปรับไอ้กราฟิกอะไรให้มันต่ำๆนะ เพื่อที่จะแบบว่าให้มันลื่นๆขึ้นหน่อยนึง <laughs> คอม คอมกากก็อย่างเงี้ยนะ โอเค เราจะมา continue จากคราวที่แล้วที่เราไอ้เก็บกวาดร้านหน้าบ้านนะ ซึ่งแบบว่าเจ้าของบ้านเดิมก็ทำเลอะเทอะแบบสุดๆเลยทั้งนอกบ้านในบ้าน อ้าวมันไม่ได้เซฟจากที่เราได้ทดลองเล่นคราวที่แล้วเลยไง อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่ นี่คือร้านหน้าบ้านที่เราได้เก็บกวาดเรียบร้อยละ ยังเลอะเลย อือหือ เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำความสะอาดบ้าน ตรงนี้ต้องน่าจะเป็นแปรงขัดอ่ะแปรงขัด ตรงนี้คือ เหมือนว่า ใส่ถุงแปรงอ๋อโอเคใส่ถุง ที่มันแบบว่าเป็นขยะก็เก็บใส่ถุงไปก่อนนะ ลองรอยเท้าของ เอ่อสิ่งมีชีวิตที่ ไม่น่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่หมาของบ้านนี้น่าจะเป็นแบบ พวกตัวแรคคูนหรือว่าอะไรเงี้ยรอยเท้ามัน ไม่ใช่รองเท้าไม่ใช่รอยเท้าคนนะนะ เนี่ยนี่ไง เลอะ ใช่แล้ว ตัวอะไรไม่รู้แน่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันออกไปทางหน้าต่าง โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย เหยียบอ่ะเหยียบเข้าไป <laughs> เหยียบโซฟา อ่ะ แน่นอนเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ หมาแมว อ่ะ ดูห้องนี้สิโอ้โหห้องนี้เรียบร้อย มันเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้แน่นอนอยู่มีรอย รอยตะเกียกตะกาย อยู่ตรงนี้ อยู่ในหลังบ้านนี่ ไอ้ตัวนั้นมันมันไปไหนละ ที่มันเข้ามันมันออกทางหน้าต่างไปแล้วอะ ต่อไปคือการเช็ด การขัด นี่ รอยคราบ มันก็ไม่เลอะอะไรนะ โอเคเราจะเช็ดอันที่มันเป็นรอยเลอะ <laughs> อย่างเดียวก่อนอ่ะค่ะรอยเลอะตรงประตูนี่แหละ เดี๋ยวก่อนหยิบอันนี้หยิบอันนี้ขึ้นมาก่อน แต่ว่าเราก็สงสัยอยู่นะว่าทำไมถึงไม่มีไม้ถูพื้น หรืออาจจะเพราะว่ามันระดับ มันแบบว่า เลเวลหนึ่งอยู่ไง มันก็เลยแบบจะต้องแบบเก็บตังค์เพื่อที่จะไปซื้อไม้ถูพื้นอะไรประมาณเนี้ย เอาเช็ดเช็ดก่อนนะ โอ้โห แล้วแบบ ตรงนี้มันคือ รอย อ่ะ ขัดขัด อ้าว มันไม่ได้ดีกว่า เอาทีวีวางก่อนนะ อุ้ย อันนี้ เฮ้ย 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 สนุกดีอะ อันนี้ตรงนี้ <laughs> ใส่ปิ้ง ปิ้งละ ปิ้งละ อ่า แต่ตรงนี้มันยังสกปรกอยู่นะ ตอนนี้งาน เอา เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ มันบอก มันบอกว่าเสร็จแล้ว ดู ต้องดูบนเพดาน ถ้า ถ้าเกิดว่ามันมีรอยบนเพดานนี่ก็ เราก็จะเห็นออกจากบ้านนี้ละ ตรงนี้คืออะไร มันมี เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท โอเค จะต้องขาย สิ่งของที่อยู่ในบ้านนี้เจ็ด อีกเจ็ดชิ้น โอเค อันไหนที่ขายได้เราขายไปก่อน นี่ เราจะได้มีตังค์ มีตังค์ไว้ซื้อไม้ถูพื้น กับเขาบ้าง ขาดอีกหนึ่ง หนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่าง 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 เรียบร้อย กดเสร็จสิ้นงาน Take photo โอเค ถ่ายรูปบ้านก่อน ไอ้ตรงนี้มันจะโหลดถ่ายบ้าน ถ่ายรูปบ้านสินะ อ๋อ เป็นแบบภาพก่อนและหลังทำความสะอาด นี่ไง รอย เป็นรอยเท้าของสัตว์บางชนิด และแบบว่าเราไม่ได้เก็บรายละเอียดรองท้องรองเท้าอะไรก็ยังแบบว่ากระจัดกระจาย ของบนพื้นก็ยังกระจัดกระจายอยู่ โอ้โห น่ะ ได้สองดาว ว้าว เร็วมากเลย ใช่ไหมล่ะ แน่นอน ยังมีงาน มีงานอีกเยอะๆนะ หลายเดือนด้วย โอเค อ๋อมาก มี มีแบบว่ามีงานที่ จำนวนมากที่จะต้องทำให้เสร็จ นี่ก็เป็นหัวหน้างานนะ ทอม มาริโอ มา มาริโอ เราแบบว่าไม่ได้เก็บ ให้เรียบร้อยไงนั่นเลยเลยน่าจะได้แค่สองดาว ใช่ละมันมีไอ้ achievement ขึ้นมาคือเป็นตัวแรคคูนไอ้ตัวที่เข้ามานะเป็นตัวแรคคูน อ๋อก็ ก็ไม่ <laughs> ก็ไม่ยากนะดูดูลาย wallpaper เป็นม้าลาย และนี่และนี่แบบว่าน่าจะเป็นบ้านเป็นบ้านของตัวละครตัวนี้แหละเพราะว่าตอนเริ่มเกมมาก็ ก็เป็นภาพนี้แหละคือเป็นลาย นกหงส์หยกแล้วก็แบบบ้านที่เหมือนแบบเลอะเทอะแล้วก็ทำไม่เสร็จเลยเนี่ยบ้าน บ้านของตัวละครนี้นะเฮ้ยสวน สวนดอกไม้ อ๋อย้ายย้ายได้นี่เราไม่ย้าย มีผีเสื้อ เฮ้ยเราก็ไม่ได้กลับไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรเยอะแยะนะมันก็เลยดูแบบมันก็เลยดูเป็นกราฟิกที่ไม่มีแสงเงาไม่มีความสวยงามอะไรเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราก็ ซ้อมๆเล่นก่อนนะเพราะว่า ก็เดี๋ยวจะไปเล่นเกมอื่นต่อ